ผลิตภัณฑ์ Double White Serum เซรั่มบำรุงผิวกระจ่างใสอย่างอ่อนโยน ผสานคุณค่าจากสารสกัดจากดอกไม้ เจ็ด ชนิด ช่วยดูแลให้ผิวเปล่งประกายได้ถึง สี่ มิติ ทั้งช่วยลดเลือนจุดด่างดำ ลดเลือนรอยดำจากสิว ให้ผิวดูกระจ่างใสและสม่ำเสมอกันมากยิ่งขึ้น เอ็กซ์ ห้าสิบ Pure White เป็น Active Ingredient ที่มีนวัตกรรมสุดล้ำอย่าง The Cosmetic Drone เป็นโดรนขนส่งสารสกัดให้เข้าถึงเซลล์เป้าหมายได้อย่างตรงจุด ช่วยยับยั้งการผลิตเม็ดสีเมลานินได้ตั้งแต่เริ่มต้นกระบวนการ ทำให้จุดด่างดำดูจางลง สีผิวดูกระจ่างใสยิ่งขึ้น ไฮไวท์ เป็นนวัตกรรมไฮยารูปแบบใหม่ที่นำไฮยาลูรอนมาผสานเข้ากับ linoleic acid มีคุณสมบัติช่วยทำให้ผิวดูสม่ำเสมอยิ่งขึ้น จุดด่างดำดูจางลง พร้อมทั้งช่วยกระชับรูขุมขนให้ดูเล็กลง Flower Acid เป็นสารสกัดจากดอกไม้ สี่ ชนิดที่มีส่วนประกอบเป็น เอ เอช เอ ช่วยในการผลัดเซลล์ผิวเสื่อมสภาพอย่างอ่อนโยน ทำให้เผยผิวใหม่ที่ดูเรียบเนียนกระจ่างใสยิ่งขึ้น พร้อมทั้งช่วยเติมเต็มความชุ่มชื้นให้กับผิว Technolong Organic Daylily สารสกัดที่ได้จากการหมักดอกเดลิลี่ที่ถูกเพาะปลูกในฟาร์มออร์แกนิกจากประเทศญี่ปุ่น มีคุณสมบัติช่วยกระตุ้นการสร้างกลูตาไทโอนในผิว ทำให้ผิวดูกระจ่างใสขึ้น และช่วยลดโอกาสการเกิดรอยแผลเป็นต่างๆ โดยเฉพาะรอยแผลเป็นจากสิว Cherry Blossom Extract สารสกัดจากดอกซากุระสายพันธุ์ของประเทศญี่ปุ่นที่อุดมไปด้วย caffeic acid มีคุณสมบัติปลอบประโลมลดอาการระคายเคืองของผิว พร้อมทั้งช่วยต้านอนุมูลอิสระ และยับยั้งเอนไซม์ที่จะทำลายความยืดหยุ่นของผิว ไนอาซินาไมด์หรือวิตามิน บี สาม มีคุณสมบัติในการยับยั้งการสร้างเม็ดสีเมลานิน ช่วยให้ผิวดูกระจ่างใสขึ้น พร้อมทั้งเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว Red Snow สารสกัดจากดอกแคมิเลียจาโปนิกาหรือดอกซึบากิ มีคุณสมบัติในการต้านอนุมูลอิสระ ช่วยปกป้องผิวจากอนุมูลอิสระที่เกิดจากมลภาวะ พร้อมทั้งช่วยลดการอักเสบของผิว ให้ผิวชุ่มชื้นและลดเลือนริ้วรอย Tranexamic Acid กรดอะมิโนที่ช่วยบำรุงให้ผิวดูกระจ่างใสยิ่งขึ้น ช่วยเสริมประสิทธิภาพในการปรับผิวให้ดูกระจ่างใสเมื่อใช้ร่วมกับอัลฟาอาร์บูติน วิตามิน บี สาม และวิตามินซี Bioredoxil สารสกัดจากข้าวหมักที่ได้ระหว่างกระบวนการผลิตสาเกญี่ปุ่นแบบดั้งเดิม มีคุณสมบัติช่วยปกป้องผิวจากอนุมูลอิสระ มลภาวะ และช่วยชะลอการเกิดริ้วรอยก่อนวัยอันควร Jojoba Milk Active Ingredient จากสหรัฐอเมริกาที่ใช้เทคโนโลยี Ultrasonic Cavitation สร้างอนุภาคน้ำมันที่มีขนาดเล็ก สามารถซึมซาบเข้าสู่ผิวได้อย่างรวดเร็ว ช่วยบำรุงให้ผิวรู้สึกชุ่มชื้นเนียนนุ่มยิ่งขึ้น Licorice Extract หรือสารสกัดจากรากต้นชะเอมเทศ มีคุณสมบัติเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ และยังช่วยยับยั้งการทำงานของเอนไซม์ไทโรซิเนสที่ใช้ในกระบวนการผลิตเม็ดสีเมลานิน พร้อมทั้งช่วยกระจายเม็ดสีเมลานินไม่ให้หนาแน่นเป็นจุด ช่วยลดปัญหาการเกิดฝ้ากระจุดด่างดำ ให้ผิวดูกระจ่างใสสม่ำเสมอกันมากยิ่งขึ้น